โอเคก็เข้าสู่ขยะพาทัวร์ กันใน EP ที่ 6 แล้วนะโอ้ไม่ใช่ EP ที่ 7 ต่างหากล่ะ EP ที่ 6 ก็ขอไปด้วยจัดสั้นแค่3 นาทีเองนะ
จากคน
ก็ ใน EP นี้เราจะพาไปดูน้ำกรองกันที่นี่จังแม่งแล้วไปดูน้ำกรองน้องๆหลายคนอาจจะอยากดู น้ำกรองนะคนที่อยู่ในกรุงเทพไม่เคยเห็นละสิ อิจฉาละสิพวกมึงภาคใต้ มีทุกอย่างเลย มีทั้งน้ำตกน้ำคลองแล้วก็ห้วยที่อุดมไปด้วยปลาลาลา คลิปนี้ผมอาจจะพูดน้อยไปหน่อยนะเนื่องจากเจ็บคอและก็เหนื่อยจากการเดินลงเขามา โอเค ก็วันนี้นะจะลงคลิปประมาณสัก บ่าย 3:20 บ่าย 3บ่าย 2ประมาณนั้น ก็ผมไม่มีเวลาว่างด้วยนะได้แต่ลงแรงนี่ไงที่ผมพูดถึงห้วยที่ตรงที่จริงมันมีปลานะแต่ว่า ตายหมดแล้วนะ ตายหมดแล้ว
นี่กูล้างตีนแม่ง
ตายหมดแล้วเอ้ยเจมส์ทำอะไรอ่ะ
กูล้างตีน
น้ำก็สกปรกเปล่าหรอก โอเคก็มาเข้าเรื่องกันดีกว่าน้ำคลองเนี่ยก็คือที่กว้างๆเนี่ยอธิบายเป็นรูปเปิดนะ มันก็จะมีปลาด้วยนะมีปลามีกุ้ง ก็ไม่ต้องสงสัยว่ากุ้งอะไรกุ้งน้ำจืดไงมัน ตัวเล็กเป็น2 เท่าของกุ้งที่อยู่ในทะเลนะ มันจะตัวเล็กเป็น2 เท่าเลยนะ2 เท่าเลยนะกวางให้ดีเป็น2 เท่าเลยนะ
เล็กของเต้าก็เล็กมากครับน้องๆ
คือมันจะตัวประมาณเท่านี้มันจะตัวเล็กมากๆ
มากมาก
บางตัวก็ตัวใหญ่เท่ากุ้ง น้ำเค็มนะมันก็คือพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นั่นแหละ เรียกภาษาบ้านๆหน่อยนะ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวไปทางขวาทางนี้นะก็ จะไปทะลุสู่น้ำคลอง เป็นที่สบายนะไม่รู้สบายหรือเปล่าแต่ว่าน้ำมันอาจจะข้นๆหน่อยนะเพราะว่าที่ภาคใต้เนี่ย พายุเข้านะแต่วันนี้ไม่มีแล้วเห็นไหมท้องฟ้าโปร่งใส แล้วก็เดินเข้าไปเลยนะเอ้ยเจมไม่ตายแล้วเหรอ
ไม่ตัวทำมันเบ็ด
เดี๋ยว คลิปต่อไปก็คือขยะทดลองนะ นั่นก็คือคลิป ดูกิ้งก่า
ยิงกับบาลาน
สำหรับใครที่ไม่เห็นนะ นั่น โอ้ความรุนมือเลยเพื่อน
กิ้งก่าตัวเต็มวัยครับตัวสีดำเลยนะครับน้องๆ
จะสังเกตได้ว่ามีหนามออกมาด้านหลังก็คือกิ้งก่าตัวเต็มวัยนะ เด็กในกรุงเทพมันก็รู้เลยแหละ มันไม่โง่หรอกนะพวกเด็กกรุงเทพนะ นี่ผมไม่ได้ว่าใครนะแค่เปรียบเทียบเพื่อนผมกับผมเฉยๆนะเปรียบเทียบนะกว่าไงดีอ่ะ ไม่ได้หมายถึงพูดถึงเด็กกรุงเทพทุกคนหรอกนะ คือผมไม่ได้เกลียดพวกกรุงเทพขนาดนั้น ผมก็แค่เปรียบเทียบเพื่อนผมที่ไปอยู่กรุงเทพเฉย
กูเกลียดกรุงเทพไอ้สัตว์
ๆเฮ้ยเจม มันพูดล้อเล่นนะอย่าไปใส่ใจเลย
เฮียไม่เด็กกรุงเทพมึงหลบกูไปไอ้สัตว์
มันแค่พูดเล่นๆเฉยๆนะ
กูจะน่าเจ็ดรูเลยมึงมามึงห้าวเหรอ
เราจะเดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อยๆ
ใช่กับเป็นกองแล้วครับน้องๆ
ไม่ได้มานานแล้วนะมันก็จะเปลี่ยนแปลงไปหน่อย ผมจำอะไรไม่ก็ได้โอ้ตรงนั้นมีสะพานเมื่อก่อนนี่ไม่มีเลยนะ
อัปเดตแล้วครับน้องๆ
เมื่อก่อนนี่จะไม่มีสะพานเลยนะ ขี่ลุยดินโคลนไปอย่างเดียวเลยไม่โง่ แล้วก็
ใช่อัปเดตมาก็37 บาท 50 สตางค์น้องๆมีปลาด้วยน้องๆ
รถก็ติด เดินไปเรื่อยๆ
แล้วก็เราจะไอจิกผลไม้ของคนนะครับ
คลิปนี้มันอาจจะน่าเบื่อหน่อยแต่มันไม่น่าเบื่อหรอก ก็แค่เดินไปพูดไปแบบนั่นแหละ ไม่ สำหรับใครที่ ดูเบื่อกันก็เลื่อนไป
นี่ครับเราจิกผลไม้ของคนนะครับ
<coughs> ไปตอนคลิป5 นาทีเลยก็แล้วกัน
ไอ้บูจิกผลไม้ของคนเปล่า
มันคืออะไร
ไม่จิกกู
มันกินได้แล้วเหรอ
มันได้ ไม่จิกกู
นี่เดี๋ยวจะบอกว่าลูกภาษากลางไม่รู้ก็เรียกว่าอะไรนะที่ภาษาบ้านก็คือมาจิกูนะ นี่ก็คือผลไม้มันอยู่ในผลไม้หรือเปล่าวะเจม
ใช่
มันอยู่ในหมู่ผลไม้มันจะให้พวก เกลือแร่ เกลือแร่กับวิตามินนะผมไม่รู้ว่า
ใช่เราก็ลองหาลูกสุกดู
ผมไม่รู้ว่า มันจะให้อะไรแบบไหนว่าผมไม่ได้เรียนมาละเอียดนะ
ขอไป
ต้องขอไปด้วยนะ แล้วก็ที่รู้
ผมมียางออกมาครับน้องๆ
สำหรับใครที่รู้เนี่ยคอมเมนต์ด้วยนะมันจะมีน้ำเป็นยาง
โอเคกินไม่ได้แล้วครับเราก็ปล่อยจิกผลไม้อื่นต่อ
มันจะกินไม่ได้สักต้นเลยนะต้องรอให้สุกแบบว่าเนี่ยถ้าคือเอามือไปบีบแบบเนี้ยมันจะนุ่มเลยนะจะไม่เจม จะรู้เปล่าว่าเจมแบบว่าถ้ามันสุกแล้วเอามือไปบีบมันก็จะนุ่ม
ใช่
โอ้นี่คือปืน เชี่ยแม่งไร้สาระ
ว้าวมีผลไม้จิกอีกหนึ่งต้น
ลูกระกำเหรอ
หลายต้นระกำ
ภาษาใต้เรียกระกำนะภาษากลางก็ไม่รู้เรียกอะไรใต้ตีน
ภาษากลางภาษากลางนี่เรียกระกำ ภาษาใต้เรียกลูกกำลูกกำ
ลูกกำ ลูกกำเอาง่ายๆใครพูดภาษาใต้ไม่ออกก็ไป เสือนะกูเอื้อนเองกูขี้เกียจแปลนะ
ใช่
ช่วงดูนี้มันก็ไม่มีนะฤดูนี้เนี่ย
ใช่
แล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่เออแล้วแต่
เราจะมีอ่างกินบ้านๆด้วยครับ
เอ้ยตรงนั้น
ยอดหมากครับยอดหมากครับ
เออยอดหมากไว้
เราก็หาดูนะครับ
ที่จริงนะมันเป็นของเล่นเคี้ยวๆเล่นๆเฉยๆเอ้ยที่จริงตรงนั้นไม่มีหนำจริงป่าวะหนำนะภาษาใต้ ภาษาใต้คือหนำภาษากลางคือกาต้มนะเออไม่
ปัดติ
ใช่น้ำกาต้มนะเป็นกาต้มที่ก็ไว้พักเฉยๆนะเออ
เฮ้ยนายมาเลยเว้ยตำรวจมาไปที่น้ำต้มยกมือขึ้น <laughs> แม่กูเปิดเจอแล้ว
บ้า บ้าไปเลยเว้ย
กูบ้าอีกนะ ก็ขอไปด้วยครับที่ทำหยาบคายครับ
เออ แต่ส่วนใหญ่ต้องเราจะไม่มีคน ตือเพราะไม่มีคนดูไง <laughs> เออก็พูดอะไรก็ได้อยากพูด เอาไม้เชียนี่มาดิ
โอ้เกือบถึงกลองแล้วครับน้องๆ
นี่คือดาบในไดอิงไหลฟันซอมบี้แม่งขาดครึ่ง เปิดเจออีกแล้วไปไกลเรื่อยไอ้ยุง รู้จักกันหรือเปล่าพวกกลางพวกอยู่ภาคกลางยุงอ่ะเออรู้จักไหมยุงพวกมึงไม่เคยโดนกัดสิต้า เออ นี่ไงก็เรียกว่ายอดหมากแต่นี่มันโตแล้วนะมันดึงไม่ได้
มันคือยศร้ายกัน
มันยาก
นี่เราทำกอง
นี่ ก็มาถึงแล้วครับกลอง อุ้ย รู้สึกว่าตอนนี้มันลึกแล้วนะ เมื่อก่อนที่มาเนี่ยมันไม่ลึกมันยังไม่ลึกทีนะ เออ มันลึกเลยนะ ต้นไม้ไปตรงนั้นก็เกลี้ยงหมดเลยนะ แวววับกระจับกระจาย คลิปนี้ก็ตายเล่นเฉยๆนะถ้าไม่มีคนดูมาก็ตาย เล่นๆนะเออ ตายเล่นๆ
สบายสบาย
มึงจะเยี่ยวตรงนั้นเลยเหรอวะ
เฮ้ยกูจะเตะด้วยแต่ป้าอะไรแม่ ก็ขอไปนะครับคำหยาบนะครับ ใครที่เกลียดคำหยาบก็เปิดไปไอ้นู่นน่ะอื่นเลยนะครับ เฮ้ยมึงก็เยี่ยวเหรอ
ไม่กำลังตายน้ำให้คนดูอยู่
จะไม่บอกเลยสัตว์
ไอ้ตาเยี่ยวคนดูด่ากูอีกสัตว์เยี่ยวตอนที่มึงตาย YouTube เลยเนี่ยนะ ขี้เกียจโดนเด็กด่าพวกเด็กเรียน
ไปก็ เลย
ในคลิปที่แล้วนะ
แต่การทดลองขยะเลย
เออ ก็สำหรับการที่ก็มาดูใหม่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะวันนี้ไม่พูดจบขี้เกียจไปละ